จนถึงไล่ออกนะคะ ในระหว่างนี้ก็ให้พักงานก่อน แล้วสอบเสร็จอีกหนึ่งเดือน ค่อยมาฟังผลกันใหม่ว่าจะแค่พักชั่วคราว หรือว่าพักยาวๆไปเลยค่ะ
อืม
สนับสนุนโดย หลังคาเมทัลชีทบลูสโคปแสกอัปเกรด เคลือบหนาขึ้น ทนทานขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยูโรช็อกโกพาย
จอทีวี ความโหดของมนุษย์สุดที่ความตายอีกรายแล้วรอบนี้หนองบัวลำพูอยู่ๆมีคดีสยองปนผวาพ่อตาฆ่าเขยพ่อตาฆ่าเขยมาถึงสับเลยสับด้วยมีดไดย่ามีดไดย่าเป็นมีดโค้งๆฮะและด้ามยาวประมาณสักรวมมีดแล้วประมาณร้อยเซนติเมตรมาถึงก็ก่อเหตุฉับฉับฉับดับคาที่และดับรอบนี้เนี่ยนอกจากเลือดสาดกระจายคอหวิดขาดอีกต่างหากครับ ก็ฟันไปตายคาที่แต่ไม่ได้หนีฮะดำเนินคดีตามกฎหมายข้อหาเจตนาฆ่าคนตาย
เออ
ไม่จริง
อ้าว
หือ
พ่อไม่ได้ทำคือคนที่เป็นผัวเนี่ยไม่ได้ทำแบบนั้นกับพ่อ คนที่พูดว่าไม่จริงคือลูกสาวค่ะ
ฮะ
ฮะ
ตอนนี้เรียกเธอเป็นลูกสาวแล้วกันเพราะว่าเธอก็มีสามีเนาะ
เออ
เออ
ครับ
แม้ว่าเธอเป็นผู้หญิงข้ามเพศนะคะคุณผู้ชมเธอบอกว่าไม่จริงไอ้ที่พ่อพูดออกมาว่าผัวฉันเป็นแบบนั้นแบบนี้ไม่จริงเลยค่ะแล้วลูกสาวคนนี้เนี่ยแหละไม่ได้คิดจะยืนข้างพ่อเพราะว่าสิ่งที่เธอต้องเจอมาตลอดคือความเห็นแก่ตัวของพ่อแท้ๆแล้วผู้ชายคนนี้ตั้งแต่เกิดมานับรวมพ่อไปด้วยเธอบอกว่ายังไม่เคยเจอใครดีกับเธอเข้าใจเธอมากขนาดนี้เพราะฉะนั้นในสิ่งที่พ่อทำกับผัวเธอสาปแช่งเลยค่ะเธอบอกเลยว่าขอให้พ่อคนนี้ไปชดใช้กรรมต่อเลย
ใช่ฮะ
ลูกสาวแล้วเนี่ย บางคนบอกว่าไม่รู้ว่าที่ผ่านมาต้องเจออะไรมาบ้างนะ
ค่ะ
อืม ถึงได้ไม่เหลือกระจิตกระใจอะไร แม้กระทั่งจะเรียกคำว่าพ่อสักคำยังไม่หลุดออกมาแม้แต่คำเดียว
เรียกมันทุกคำเลย
อืม อ่ะ เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับคุณผู้ชมในพื้นที่ของจังหวัดยโสธรนะฮะ พี่ชายเอามีดฟันน้องชายตายครับ เหตุการณ์เหมือนจะไม่มีอะไรนะ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับ พอฟันน้องชายตายเสร็จปุ๊บเนี่ย เป็นศพนอนอยู่ตรงนี้นะ แต่พี่ชายใช้ชีวิตตามปกติเลย พอฆ่าน้องชายเสร็จปุ๊บ ลุกขึ้นไปหุงข้าวหุงปลา แล้วก็จะกินข้าว
อ้าว
โดยที่มีศพน้องชายอยู่ตรงหน้าด้วยครับ เนี่ย นอนอยู่กลางบ้านแบบนี้
และจะกินลงเหรอ
ก็นั่นน่ะสิเออญาติคนอื่นเนี่ยพอรู้มาดูเสร็จปุ๊บ
โอ้
เขากำลังหุงข้าวหาข้าวหาปลาเพื่อ
อีกหนึ่งอุบัติเหตุค่ะคุณผู้ชมที่เกิดขึ้นกับสาวอีกหนึ่งคนนะคะฝนก็ตกไฟก็ไม่มีแล้วเธอก็มองไม่เห็นว่ามันมีรถ รถใหญ่จอดอยู่ริมทางเสยท้ายเข้าไปเต็มๆเลยค่ะ
ให้เจ้าหน้าที่ปอเต็กตึงเนี่ยนำร่างผู้เสียชีวิต ส่งฝ่ายนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติไปก่อนให้ช่วยชันสูตรอีกครั้งหนึ่งก่อนจะนำตัวคนขับรถเก๋งเนี่ยสอบสวนเพิ่มเติมแล้วค่อยสรุปตามขั้นตอนของกฎหมายครับ
บางทีก็ก็เสียใจนะกับผู้เคราะห์ร้ายที่ตายอ่ะแต่เห็นใจ
มันไม่ใช่จุด
ขับรถมาบนถนนน่ะสวยจริงๆฮะพักครู่เดียวช่วงหน้าพาไประนองมีเหตุการณ์สยองหนุ่มคนหนึ่งชื่อโป่งก่อเหตุโป้งโป้งคือสางแค้นพี่ของนายจ้างเพราะอะไรเพราะว่ามาขวางความรักแถมหักคืออมค่าค่าจ้างอีกต่างหากประมาณห้าร้อยวิ่งตามไปสอยด้วยอาวุธปืนคาที่
ห้าร้อยแค่นั้น
แค่นั้นแหละแต่ต้องมาถามว่าตอนที่ตนหลอกน้องตนมาห้าร้อยคุณเอาไปทำอะไร ที่เขียนว่าค่ายาฉีดก็แค่นั้นแหละ
การแสดงดนตรี Royal Jazz for the ชัยพัฒนา Foundation ขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์โดยศิลปินคุณภาพ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ วัน Bangkok Forum ซื้อบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
โอ้ยขี้นก
เฮ้ย ก็ต้องเรียกใครอ่ะ
ยิ่งคิดเยอะยิ่งอึดอัดอมฮอนเลย แค่หายใจก็สดชื่น
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ผ่อนเซอร์เลย
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
โลกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เกลรู้
เอนฟาโกร เอ พลัส สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ
ชมเลือก เอนฟาโกร เอ พลัส
มาม่าโอเครสชีสซี่โกชูจัง
ฮะ อืมอืมเฮ้ย อืมเฮ้ยอร่อย อืม
ลดอุณหภูมิ
สั่งงานด้วยเสียงผ่านมือถือ Carrier Copper สิบเอ็ด
อยากกินไก่ทอด
ย่าทำเอง กว่าจะอร่อย ย่าลองนี่คนอผงปรุงซองเหลือง มีเนื้อไก่สองเท่า อร่อยถึงเนื้อ หอม อร่อยครบจบ ยิ่งกินยิ่งอร่อยเจนนี่ได้หมดคนอซองเหลือง
ลดอุณหภูมิ
สั่งงานด้วยเสียงผ่านมือถือ Carrier Copper สิบเอ็ด
ประตูสู่การเรียนรู้ของลูกอยู่ที่คุณเลือก เลือก เอส ยี่สิบหก Go Pro ยู เอช ที กล่องนี้ที่ผสม Alpha Sphingomyelin สูตรที่เหนือกว่าสูตรเดิม ให้เขาได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ซื้อเลย
เนื้อคู่หนูเป็นใครคะ
Soulmate ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ soulmate ของการไอคือโซแม็ก
โซแม็กมีคาร์โบซิสเตอีนละลายเสมหะขับออกง่าย
บรรเทาไอใช้โซแม็ก
อ่านฉลากก่อนใช้ยา
คู่ซี้ของหลิงออมเจเล่บิวตี้เช้าบ่ายเย็นหรือดึกคลายหิวด้วยเจเล่บิวตี้ทุกที่ทุกเวลานะคะ
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ซันซิลไดมอนด์ชาย ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า ห้า เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
เมจิกฟาร์มเฟรชเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวหอมอร่อยสดชื่น
ยาดมตราไผ่คู่ งานยุ่งหัวฟูไผ่คู่ดีกว่า อากาศร้อนฉ่าถามหาไผ่คู่ ทำใจร่มๆและดมไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมยาดมตราไผ่คู่
ถ้ามีอาการขาดวิตามิน บี เนื่องจากความเครียดผ่าตัดหรือเจ็บป่วยรักษาอาการขาดวิตามิน บี ด้วย เอ็น เอ ที บี วิตามิน บี รวม เก้า ชนิดและโคลินไบทาเทรต เอ็น เอ ที บี จาก
Mega We Care
ฟันโอหกชิ้นคุ้มนะหกชิ้นคุ้มนะหกชิ้นคุ้มนะฟันโอถูกใจปะละอร่อยฟินนะจ๊ะหกชิ้นคุ้มนะฟันโอ ฟันโออร่อยฟันโอ้โหคุ้มจริงหกชิ้น
แอล จี Dual Cool เอ ไอ Air แอร์อัจฉริยะที่รู้ใจเจฟ
กาแฟกระป๋อง ดี เซเว่น หอมกลิ่นเมล็ดกาแฟคั่วบดละเอียดเข้มข้นกลมกล่อม
กาแฟ ทรี in วัน ดี เซเว่น หวานมันลงตัวอร่อยเหมือนกันทุกแก้ว
ดี เซเว่น
ดีเข้มโดน
จนหยดสุดท้าย อร่อยเทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรตจากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดีสุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
ปุ๋ยตรากระต่ายปุ๋ยขายดีอันดับหนึ่งที่เกษตรกรไทยเลือกใช้เพราะแร่ธาตุครบสูตรไม่มีสิ่งปนเปื้อนแหล่งผลิตชั้นนำปุ๋ยขายดีอันดับหนึ่งที่เกษตรกรไทยเลือกใช้ปุ๋ยตรากระต่าย
แม่รู้ถ้าลูกทำอะไรแล้วมีความสุขลูกจะทำมันได้ดี
ใหม่ โฟร์โมส โอเมก้าสมาร์ทโกวันพลัส มี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม วิตามิน บี สิบสอง ซี และกอส ความสุขจุดประกายการค้นพบ โฟร์โมส โอเมก้าสมาร์ทโกวันพลัส
One Bangkok Present Jazz Me to the Moon Concert กับดีเจรา Violet Voltier The Parkinson และ The Toys วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ที่ One Bangkok Forum จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่เว็บไซต์ The Concert
เมจิกฟาร์มเฟรชเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวหอมอร่อยสดชื่น
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดีแต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึงเจ็ดชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรงนุ่มสวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
แอล จี Dual Cool เอ ไอ Air แอร์อัจฉริยะที่รู้ใจเจฟ
ทิวลี่บิ๊กบอม เวเฟอร์เคลือบช็อกโกแลตเข้มข้นหอมข้าวพองกรุบกรอบแถมคาราเมลเยิ้มๆโอ้โหกัดปุ๊บอร่อยบึ้มทิวลี่บิ๊กบอมอร่อยระเบิดฟินกระจายทิวลี่บิ๊กบอมยังมีอีกสองรส
ไปเที่ยวกันครับ
อ่านะแป๊บนึงนะ
สบู่สมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวยฟองเยอะเนื้อฟองนุ่มฟูให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลินไปอีกนานเลย
นานจัง
สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
คู่ซี้ของหลิงออมเจเล่บิวตี้เช้าบ่ายเย็นหรือดึกคลายหิวด้วยเจเล่บิวตี้ทุกที่ทุกเวลานะคะ
ใส่ใจตัวเองเพื่อได้ทำสิ่งที่รัก เลือก Ensure Go ที่มี เอช เอ็ม บี และโปรตีนคุณภาพดีสามชนิดโปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ
ผ่านแล้ว
พ่อว่าแล้ว
ใส่ใจคนที่เรารักด้วย Ensure Go
สัมผัสใหม่กันแดดสุด fresh ใหม่ Garnier Super ยู วี Cooling Water Gel เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกผสานวิตามินซีช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดและให้ผิวดูกระจ่างใส รู้สึกสดชื่นนาน แปด ชั่วโมง ใหม่ Garnier Super ยู วี Cooling Water Gel Garnier ธรรมชาติในแบบคุณ
สนับสนุนโดยใหม่ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รส sour cream และหัวหอม ซี พี Extra ผู้ดำเนินธุรกิจแมคโครโลตัสศูนย์รวมอาหารและสินค้าคุณภาพ เริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจปุ๋ยตรามงกุฎ รู้ด้วยอาปาเช่มีเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อม I love Apache
เจ็ดโมงแปดนาทีค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำเอาหลายคนรู้สึกตกอกตกใจว่าตัวเองลูกจ้างแต่เอาปืนน่ะยิงนายจ้างแล้วเหตุผลที่บอกดูเหมือนว่าตอนนี้จะพูดไม่ตรงกันแล้วนะคะอ่ะใครพูดยังไงบ้างเดี๋ยวมาว่ากันเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนายจ้างตายไปแล้วค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะคะพบร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยโดนยิงแบบทะลุหน้าเลยอ่ะคือยิงหน้าทะลุไปเลยทางด้านลูกจ้างเขาอ้างว่ามันเป็นเรื่องของค่าแรงค่ะ ไปตรวจสอบดูสภาพของคุณไข่หรือว่าคุณบุญ
จริงๆคนเราดุเดือดมากสมัยนี้
ครับอ่ะลงใต้คุณผู้ชมไปต่อเนื่องกันที่ยะลานะครับยะลานี่เบตงนักท่องเที่ยวมาเลเซียเขามาเที่ยวกันเยอะนะแล้วหลายครั้งเอาชีวิตมาทิ้งไว้ด้วยนะครับครั้งนี้เป็นนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเสียชีวิตปริศนาอยู่ภายในโรงแรมฮะแต่ปรากฏว่าตำรวจบอกเฮ้ยมันดูมีพิรุธหลายจุดเลยเพราะเพื่อนที่มาด้วยกันแต่ละคนให้การไม่ตรงกันเลยครับ
ทิ้งที่บ้านเราประเทศไทยครับขยับมาต่อที่หน้าจอทีวีขยับไปที่จังหวัดนครนายกมีเหตุสุดตกใจตกใจว่ามันเกิดขึ้นได้ไงหนุ่มคนหนึ่งแกเป็นเจ้าของบ่อปลาแกก็ขับรถอีแตนแล่นดิ่งลงคลองตายสยองแล้วญาติลงไปช่วยตายด้วยฮะเหตุการณ์นี้โดนไฟดูดตายทั้งทั้งที่ขับรถอีแตนลงคลอง
จะเป็นปัญหาอุบัติเหตุลื่นตกลงไปจนไฟช็อตแบบนี้ ไม่มีใครคาดคิดเลยค่ะว่าบางทีเราขับรถอยู่เนี่ยต้นไม้ต้นใหญ่ๆที่อยู่ริมถนนมันก็อาจจะล้มลงมาทับได้แล้วครั้งนี้เวลามันทับลงมามันไม่ใช่แค่ใบไม้เบาๆฟูๆพวงใหญ่ๆแต่มันคือต้นไม้ทั้งต้นแล้วคนที่อยู่บนรถเสียชีวิตพร้อมกันเลยค่ะ